เรียน คุณวสันต์ วิทยากร Saptaicamp คณะทีมงานคุณครูทีมงานห้องเรียนพิเศษ คุณครูที่ปรึกษาห้องเรียนพิเศษม.1/1 1/2 2/1 2/2 ทุกท่าน และสวัสดีค่ะ137ชีวิตที่เราเดินทางมาด้วยกันนักเรียนห้องเรียนพิเศษ 1/1 1/2 2/1 2/2 กิจกรรมในวันนี้ กิจกรรม3วัน2คืนในวันนี้ที่ โรงเรียน ใช้คำว่าโรงเรียนนะคะเพราะไม่ใช่แค่ครู ไม่ใช่แค่ครูที่ปรึกษา ไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่ง แต่มันคือทุกๆคน ที่จะทำให้เกิดกิจกรรม ค่าย3วัน2คืนในครั้งนี้ขึ้นมาได้ ครูดีใจนะคะ ที่เห็นรอยยิ้มที่เห็นเสียงหัวเราะ ที่เห็น อาการที่หนูรู้สึกตื่นเต้นในทุกๆกิจกรรมที่หนูทำ ตั้งแต่วันแรกที่เราเดินทางมาถึงหนูจะรู้สึกตื่นเต้นตั้งแต่หนูขึ้นรถมาแล้ว บางคนจะเป็นครั้งแรก ที่ได้มาอยู่ร่วมกับเพื่อนๆใช้ชีวิตร่วมกัน24ชั่วโมง บางคนบอกหนูเคยไปเที่ยวมาเยอะแยะแต่หนูไปกับครอบครัว หนูมีคนดูแลหนูตลอดแต่ในวันที่หนูมาอยู่ค่ายห้องเรียนพิเศษ3วัน2คืน หนูต้องดูแลตัวเองดูแลเพื่อน กิจกรรมเข้าฐานในวันแรกผ่านไปด้วยดีวันที่2เป็นกิจกรรมที่ประทับใจมากเหมือนกัน เมื่อวานเราไปเดินป่ากัน ครูเห็นถึงความ เอื้ออาทร หนูมีให้ทั้งเพื่อน และมีให้ทั้งครูด้วยครูได้มีโอกาสเดินเกือบลังท้าย ครูไม่ได้สอนม.1 และม.2 ครูสอนม.6 ครูอาจจะไม่ได้รู้จักเราทั้งหมดแต่เราครูรู้จักเราจากการมาอยู่ค่ายถ้าเป็นพี่ม.2 เราจะได้ไปค่ายร่วมกันแล้ว เมื่อวานมีเด็กกลุ่มหนึ่งที่ครูเดินตามหลัง เขาจะบอกครูตลอดเส้นทางที่เดิน ครูขาระวังหัวนะคะ ครูขาข้างหน้าระวังลื่นนะคะครูก้มค่ะครูหลบค่ะ คือครูรู้สึกว่านี่คือครูจะหาไม่ได้ในห้องเรียนครูจะหาไม่ได้ถ้าครูไม่มาค่ายกับหนู ครูดีใจนะคะที่มามีโอกาสได้มาดูแล ได้มาค่ายกับหนู ในตลอด2ปีกว่าที่ผ่านมา และรู้สึกดีใจที่ได้เห็นพี่ม.2 และน้องม.1 แสดงความรู้สึกเอื้ออาทร ห่วงใยซึ่งกันและกัน ถึงหนูอาจจะ โดนดุบ้าง แต่หนูก็ ยังมีความเชื่อฟัง มีครูให้คำแนะนำหนูก็ยังปฏิบัติตามได้ ก็ดีใจ และ ขอขอบคุณวิทยากรสำหรับที่พัก2 คืน ขอบคุณสำหรับอาหารมื้ออร่อยๆทุกๆมื้อ ที่กินจน หลายๆคนต้องยอมรับเหมือนครูว่าเราเต็มที่กับทุกๆมื้อ ครูเห็นบางคนมาบอกว่าลูบพุงแล้วบอกว่า กินเยอะมาก ดีใจนะคะที่หนูเห็นครูเห็นหนูกินได้นอนหลับ แล้วสัญญาว่า ทีมงานห้องเรียนพิเศษจะกลับมาในปี การศึกษา 2569 ค่ะ และในโอกาสนี้ก็ ขอบคุณคุณครูทุกท่านที่ดูแลเด็กๆ ห้องเรียนพิเศษเรานะคะ แล้วขอบใจทุกคนที่ ให้ความร่วมมือกับทุกกิจกรรม ขอบคุณทีมวิทยากรอีกครั้ง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ คุณครูค่ะ